สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ TannieGo ค่ะ คลิปนี้แทนจะพาทุกคนไปเช็คอินยังจุดถ่ายรูปสุดฮิป และเดินชมสตรีทอาร์ตยอดฮิตบนเกาะ Hongkong กันนะคะ มา Hongkong ก็หลายครั้งแล้วเพิ่งจะรู้ว่า Hongkong มีจุดถ่ายรูปปังๆและสตรีทอาร์ตเยอะมากเลยค่ะ แทนคัดมา ห้า จุดให้เพื่อนๆได้ปักหมุดกันนะคะ ขอบอกว่าห้ามพลาด เพราะปังทุกจุด ตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่สนามบาสของอาคารที่พักอาศัยของชาว Hongkong นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นมาถ่ายรูปที่ตึกสีด้านหลังเพื่อมาอัพลง ไอ จี ค่ะ คือคนมาที่นี่ก็ต้องมาถ่าย แล้วเราจะพลาดได้ยังไงล่ะคะ โอเค เดี๋ยวตามไปชมเลยค่ะ
จุดแรกคือตึกสีรุ้งหรือ Choi Hung Estate ค่ะ จุดถ่ายรูปจะอยู่ในลานจอดรถ ซึ่งด้านบนจะเป็นสนามบาส มีอาคารที่พักเป็นพื้นหลัง ด้วยรูปทรงและสีที่ทาบนตัวตึกนะคะ ทำให้เกิดเป็นมุมถ่ายรูปสุดฮิตของ Hongkong และมักจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาถ่ายรูปกันอยู่เรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ
แทนอยู่ที่สถานีหมงก๊กนะคะ กำลังจะเดินทางไปสถานีเยามาเต น่าจะอ่านถูกนะคะ จะไปเดินสตรีทอาร์ตนะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ
中環列車即將到達，請先讓車上乘客落車。
เนี่ยค่ะ เยามาเต
มาถึงแล้วค่ะสถานีเยามาเถนะคะ นั่งรถไฟใต้ดินจากสถานีหมงก๊กแค่สถานีเดียวเอง ที่แทนจะพาไปเช็คอินก็คือบันไดดอกไม้ ที่นี่ไม่ค่อยจะมีคนรีวิวสักเท่าไหร่เลยนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเดินไปบันไดดอกไม้นะคะ ออกทางออก Exit D ค่ะดูจาก Google Map เลยนะคะ เดินจากสถานีไปไม่ไกลค่ะ
ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะแทนมาถึง street art เนี่ยค่ะ street art ที่เขาลงรีวิวไว้ คือบันไดแล้วก็มาทาสีแบบเป็นลวดลายของ art แต่ว่าตอนนี้แบบสีจืดจางแล้วอะทุกคน ถ้าไม่ว่างก็ไม่ต้องมานะคะ โอเคไหนๆมาแล้วก็ขอเดินมาดู พาเดินไปข้างบนแป๊บนะคะ ให้จะขึ้นไปบันไดนะคะว่าข้างบนนี้มีอะไรอ่ะเนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรเลยแถวนี้ มีแต่ตึกกับตึก
งานศิลปะที่บันไดดอกไม้นี้อาจจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันสักเท่าไหร่นะคะ อาจเป็นเพราะว่าการท่องเที่ยวโปรโมทจุดนี้น้อย และสีสันตรงบันไดดอกไม้ก็เริ่มจืดจางลง แต่หากใครที่พักแถวนี้หรือแวะผ่านมาก็มาถ่ายรูปกันได้นะคะ
street art ซึ่งตรงตอนนี้มันไม่ค่อยจะ art แล้วค่ะ ดีนะสถานีเดียวจากที่พักไม่เสียเวลาเท่าไหร่
แต่พอถ่ายรูปออกมาภาพก็สวยเก๋ไม่เบาเหมือนกันนะคะ ก่อนไปเที่ยวจุดอื่นต่อนะคะ ขอแวะเติมพลังนิดนึงค่ะ เห็นร้านนี้คนต่อคิวเยอะ น่าจะอร่อย
ทุกคนคะตอนนี้นะคะท่านเข้ามาอยู่ที่ร้านคาเฟ่ชื่อ Red Tea Cafe นะคะ คนเพียบเลยก็เลยลองแวะเข้ามาทานดู ร้านนี้วุ่นวายมาก แต่ว่าอาหารราคาไม่แพงนะคะ อันสั่งเป็นน่าจะเป็นสเต็กเนื้อนะคะ เดี๋ยวลองดูหน้าตานะคะว่าจะเป็นยังไง ราคาแค่ สี่สิบห้า ดอลลาร์ Hongkong ถือว่าราคาถูก วันก่อนทานโจ๊กยังราคายังถูกกว่านี้เลย อืม มาแล้วจ้า น่าทานไหมคะ นี่มันเป็นเนื้อนะคะ ไม่ใช่หมู ในราคา สี่สิบห้า ดอลลาร์ Hongkong แล้วก็มีน้ำมาหนึ่งแก้ว เพราะว่าเราไม่ได้สั่งเครื่องดื่มอะไรมาทาน โอเค เดี๋ยวขอลองชิมก่อนนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ สงสัยที่ร้านนี้คนเยอะ คาดว่าน่าจะถูกนะคะเนี่ย มาที่นี่ Hongkong เนี่ยทานเนื้อหลายมื้อเลย เหนียวไหมเนี่ย อืม อร่อยดี
หลังจากทานอิ่มแล้วแทนก็นั่งรถไฟใต้ดินเข้ามาเที่ยวฝั่ง Hongkong กันบ้างค่ะ นี่ไงถึงแล้วรถรางสัญลักษณ์ของ Hongkong
ค่ะ เราขึ้นมาบันไดเลื่อนที่ยาวที่สุดของ Hongkong นะคะ
Central Mid Level Escalator เป็นบันไดเลื่อนกลางแจ้งที่ยาวที่สุดในโลกนะคะ ทางเดินมีความยาว แปดร้อย เมตร เป็นบันไดเลื่อนไต่ขึ้นไปตามเนินเขา ใช้เวลาขึ้นไปตั้งแต่ต้นทางจนสุดปลายทางประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ และนี่ก็คือ Graham Street อยู่บนถนนฮอลลีวูดค่ะ ที่เป็นย่านเก่าแก่ของ Hongkong จะมีกราฟฟิตี้ มีงานศิลปะบนผนังของอาคารเก่าๆ ที่เหล่าวัยรุ่นชาว Hongkong และนักท่องเที่ยว มักจะแวะไปถ่ายรูปชิคๆกันอยู่เป็นประจำ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปแนวๆ ต้องห้ามพลาดค่ะ เห็นไหมล่ะ ถ่ายออกมาแล้วปังแค่ไหน เรามาเช็คอินกันต่อที่นี่เลยค่ะ มอนทเน่แมนชั่น
ค่ะ ตอนนี้นะคะ แทนอยู่ที่หน้าตึก Transformer นะคะ นี่ จริงๆแล้วเป็นชื่อนี้เพราะว่าภาพยนตร์เรื่อง Transformer มาถ่ายทำที่บริเวณนี้นะคะ ลองไปหาเปิดดูกันนะว่าอยู่ตรงไหน ฉากไหนนะคะ
มอนทเน่แมนชั่นเป็นตึกที่สูงถึง ยี่สิบ ชั้นนะคะ มีอาคาร ห้า อาคารติดกัน ซึ่งเป็นตึกที่มีคนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นมากๆ และมีมุมถ่ายภาพอันเป็นเอกลักษณ์ โดยตึกนี้เคยเป็นสถานที่ในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Transformer สี่ ค่ะ เป็นฉากต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นฉากหนึ่ง นักท่องเที่ยวส่วนมากจะรู้จักตึกนี้ในนามตึก Transformer Hongkong นั่นเองค่ะ จากที่นี่เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันต่อที่อาร์ตเลนเลยนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงอาร์ตเลนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มาที่นี่ครบจบที่เดียวเลยค่ะ ไม่ต้องไปหลายถนนเลย ที่ที่ชาว Hongkong หรือจริงๆเป็นชาวต่างชาตินะมาถ่ายรูปชิคๆที่นี่นะคะ ใครมา Hongkong แนะนำนะคะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะว่ามี paint ที่กำแพงตรงจุดไหนบ้าง เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
อาร์ตเลนศิลปะกราฟฟิตี้ถนนนี้เป็นที่นิยมมากในต่างประเทศนะคะ โดยที่ Hongkong ได้แปลงโฉมกำแพงตึกบนสองฝั่งตามตอกซอกซอยให้เต็มไปด้วยงานศิลปะ จริงๆแล้วใครที่มาเที่ยว Hongkong หากมีเวลาน้อย แค่จุดนี้จุดเดียวก็สามารถอัพลงโซเชียลได้เป็นอาทิตย์เลยล่ะค่ะ การเดินทางมาอาร์ตเลนก็ง่ายมากๆ เพียงนั่งรถไฟใต้ดิน พอออกจากสถานีก็เจอเลยค่ะ รายละเอียดการเดินทางอยู่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ และนี่ก็คือ ห้า จุดเช็คอินใน Hongkong ที่น่าจะถูกใจสายโซเชียล สำหรับคลิปหน้าแทนจะพาไปเที่ยวที่ไหนใน Hongkong บ้าง ติดตามตอนต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ TannieGo ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ